มาครับวันนี้ก็อยู่กับผมวันๆของเด็กช่างนะครับวันนี้จะมาทำการแกะกล่องอีกเช่นเคยนะครับเป็นกล่องที่ผมสั่งมาพร้อมกับไอ้เกมรักมาวัดใจนั่นแหละนะครับแล้วก็ดองไว้นะก็คงไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับกล่องนี้ก็จะเป็นพวกหนังสือดองๆไว้นะครับคือส่วนมากก็เป็นเล่มต่อนั่นแหละนะครับไม่ได้อ่านสักทีตั้งแต่เล่มแรกอะไรอย่างนี้แต่ก็ซื้อมาแล้วนั่นเองนะครับก็เลยมาแกะกล่องเลยแล้วกันนะครับเป็นการเช็คสินค้าด้วยนะครับและเรื่องที่ผมจะมารีวิวในวันนี้ก็เป็นเรื่องน่าสนใจอยู่พอสมควรนะครับ เขาทำออกมาดีมากเลยเวลาหยิบก็หยิบอย่างเงี้ยล้ำล้ำดีโคตรล้ำเลย เรื่องที่ผมสั่งไปก็จะมีนี่นะครับผม บาเกะโมโนกาตารินะครับหรือปรนำของเหล่าภูตเล่ม 7 นั่นเองนะครับใครที่ดูผมทำการรีวิวแบบ box set ไปแล้วก็น่าจะคุ้นกันดีนะครับมันมี 1-6 เล่ม อันนี้ก็เป็นเล่มต่อนะครับเล่ม 7 ก็ซื้อมาเผื่อก่อนนะครับก่อนที่มันจะมีเซตใหม่แล้วก็ค่อยไปซื้อแยกของ box set ตัวที่ 2 อีกทีแล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นน้องแวมไพร์ชิโนบุนะฮะก็เป็นของเด็กเพจเนาะราคาก็โหดอยู่เหมือนกันนะครับมันเพิ่ง LC มาของเดือนนี้แล้วก็จะมีนี่นะครับนึกว่าชีวิตเรากลายเป็นเกมจีบสาวไปซะแล้วกลับเป็นเกมเอาชีวิตรอดไปซะอย่างนั้นเล่ม 9 นะครับก็คือผมอ่ะมีเล่ม 1 และเล่ม 8 ไปแล้วนะครับถามว่าอ่านหรือยังก็ยังครับยังไม่ได้อ่านเลยยังดองไว้อยู่นะครับพอเล่ม 9 มาของเดือนนี้ก็จัดไปเลยนะครับก็เรียกได้ว่าเอาดองให้มันจนจบไปเลยแล้วกันนะครับเรื่องนี้ก็เป็นของสยามอินเตอร์ราคา 130 บาทนะครับและเรื่องต่อไปนะครับเป็นเรื่องที่ผมให้ความสนใจอย่างมากนะครับก็คือเป็นเรื่องที่แบบถ้าใครที่ดู Anime เนี่ยอาจจะชอบได้นะครับป้าเขาทำออกมาดีนั่นก็คือเรื่องนี้นะครับมหาเวทผนึกมารหรือ Jujutsu Kaisen นั่นเองนะครับในฉบับนี้นะครับมันก็จะเป็นของเล่ม0นะครับก็คือใน Anime ปัจจุบันเนี่ยที่มันเป็นซีรีส์มันยังไม่มีการเปิดเผยหรือว่าอะไรนะครับแต่เร็วๆนี้นะครับผมมหาเวทผนึกมารเล่ม0เนี่ยเขาจะทำเป็น Anime ในรูปแบบของภาพยนตร์โรงนะครับเป็น movie ก็จะเป็นช่วงเนื้อเรื่องก่อน 1 ปีนะครับก่อนที่จะเกิดภาคหลักก็คือเล่ม 1 ก่อนจะมีพวกยูจิเมยุมิไอโนมาระอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันเป็นรุ่นพี่ของไอ้กลุ่มยูจินั่นเองนะครับก็มาดูกันว่าจะมีอะไรนะครับถือว่าเนี่ยหน้าปกผมเห็นมาตั้งแต่ญี่ปุ่นแล้วก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมสยามอินเตอร์เขา LC มาช้าจังเล่ม0นะครับในที่สุดมันก็มาสักทีนะครับเล่ม0เพราะว่าผมเองก็ดู Anime มาแล้วแต่ Manga ก็ยังดองอยู่นะ <laughs> คือภาคหลักอะไอภาคหลัก 1-15 เล่มปัจจุบันอะผมยังดองอยู่นะครับแต่ผมดูเมะแล้วนั่นเองนะครับก็เลยไม่ได้รู้เรื่องอะไรมากมายนะครับมาดูด้านหลังก็เป็นเนื้อเรื่องย่อพระเอกก็จะเป็นอันนี้นะครับเป็นยูตะนั่นเองนะครับยูตะเป็นใครอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะเล่าสั้นๆคร่าวๆให้ฟังแล้วกันนะครับเพราะว่าผมเองก็ไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับเล่ม0เท่าไหร่นะครับมาอ่านแล้วผมอาจจะเล่านิดๆหน่อยๆว่ามันเป็นใครอะไรยังไงนะครับมีความเกี่ยวข้องอะไรกับโกโจ ซาโตรุไหมอะไรอย่างนั้นนะ ส่วนตัวรูปเล่มนะครับก็จะเป็นรูปแบบของพิมพ์ใหม่นั่นเองนะครับก็คือเล่ม0เขาคงไม่ใช้พิมพ์เก่าแล้วทำให้ราคามันอาจจะโดดขึ้นมาเป็น 80 บาทนะครับแต่ก็ดีเพราะว่ามันใช้กระดาษจากกระดาษบรูฟมาเป็นกระดาษ Smooth Brigth นั่นเองนะครับทำให้แบบดูลื่นดูอะไรอย่างนี้นะฮะ นี่เห็นไหมมันก็จะลื่นๆหน่อยนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยทีเดียวนะครับหน้าปกก็ทำสวยมากๆเห็นมาตั้งแต่ญี่ปุ่นละโอเคก็มาดูส่วนปกในกันก่อนนะครับเดี๋ยวดูส่วนนี้ก่อนแล้วกันนี่เป็นเรื่องราวก่อนหน้ามหาเวทผนึกมารที่กำลังลงต่อเนื่องใน Shonen Jump รายสัปดาห์ครับถ้าอ่านแล้วจะเจอเรื่องดีๆด้วยล่ะก็คือมันน่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์อะไรสักนิดนึงแล้วกันนะปกในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
แล้วเจอกันนะ
อะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็ไปดูปกหลังนะครับเป็นพิธีไปปกหลังก็ดำทึบเลยนึกว่าจะมีอะไรอันนี้ใครเนี่ยตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับกระดาษ Smooth Brigth มันดีอย่างนี้นี่เองนะครับคือแบบเวลาจับแล้วมันลื่นมันรู้สึกลื่นไม่ดูไม่ขัดตาดูไม่อะไรนะครับแต่ถามว่า Smooth Brigth เนี่ยมันดีเท่า Green Read ไหมก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่มันก็ดีตรงที่ว่านี่ครับมันไม่ได้ถมดำไม่ได้แบบมืดมนมากเกินไปนะครับคือมันยังเห็นพวกลายเส้น screen tone อะไรของทางลายเส้นต้นฉบับมาเป็นอย่างนี้นะครับก็จะสังเกตได้เลยว่าก็จะมีนี่เป็นพระเอกของเล่มศูนย์ก็คืออาคัตสึยูตะนะครับนะเป็นรุ่นพี่มัธยมปลายปีที่2นะครับในปัจจุบันน่ะฉบับเล่มหลักของยูจิมันไม่ได้มีการโผล่มาในเรื่องนะครับคือแบบมีการแค่กล่าวถึงเฉยๆว่าเป็นอะไรยังไงมีตัวละครที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับก็คือยังเป็นเด็กกันอยู่เลยก็จะมีแพนด้ามากิอินุมากินะครับคือมันยังเป็นในช่วงของที่ 3-4 คนเนี้ยมันยังเป็นแบบมัธยมปลายปีที่1ก็คือยังเป็นปี1อยู่ก่อนที่จะภาคหลักของยูจิจะกลายมาเป็นรุ่นพี่ปีที่2ประมาณนั้นนะครับผมอารมณ์ของเล่มนี้นะครับมันก็จะเหมือนภาคหลักเลยเหมือนยูจิเลยนะครับอันนี้มันก็จะเหมือนพวกยูจิเหมือนเมงูมิแล้วก็จะเหมือนโนบาระนะครับไอแพนด้าเหมือนใครอันนี้ผมไม่รู้แต่มันก็จะอยู่ในทีมของโกโจ ซาโตรุเช่นเคยนะครับโกโจเนี่ยมันก็เป็นอาจารย์แล้วล่ะในเรื่องนะครับเป็นผู้ใช้ไสยเวทขั้นพิเศษนะครับคือเก่งโคตรๆเท่าที่ผมไปดูในข่าวนะเขาว่าไอยูตะเนี่ยก็เป็นตัวละครหนึ่งที่เก่งทัดเทียบกับโกโจได้เลยก็ว่าได้นะครับอันนี้ผมไม่รู้อะไรแน่ชัดนะเดี๋ยวผมจะมาอ่านก่อนแล้วกันนะครับเป็นเรื่องสั้นก่อนนิดนึง4ช่องอะไรอย่างงี้ลายเส้นก็นั่นแหละตามสไตล์ของอาจารย์แกเลยนะครับเหมือนกับภาคหลักเด๊ะๆก็คือมันไม่ใช่ภาค spin-off หรอกมันก็คือเล่มศูนย์นั่นแหละเขียนที่หลังภาคหลักเปิดเนื้อเรื่องมาก็จะมีพวกกลุ่มของอินุมาคิมากิแพนด้านะครับเป็นกลุ่มที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาดีในภาคหลักยูตะนี่มันก็จะอารมณ์คล้ายๆกับไอ้นั่นแหละเมยุมินิดนึงนะครับโกโจก็เป็นอาจารย์เห็นไหมกวนตีนตามภาษาแกนั่นแหละครับ <laughs> ใครที่ดูนี่ก็อาจจะชอบในความหล่อนะครับแต่ใต้ความหล่อก็มีความกวนส้นตีนอยู่นะครับ <laughs> ก็พูดกันตรงๆเลยใช้ภาษาอาจจะดูหยาบคายหน่อยก็ขออภัยนะครับผมส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยผมพูดตามตรงว่าผมอ่ะดูแค่ Anime นะครับมันเลยทำให้ผมอ่ะไม่รู้ว่า Manga ภาคหลักเนี่ยมันมีการตัดส่วนไหนไปบ้างอะไรยังไงนะครับเวลาผมจะเล่าอะไรผมก็อาศัยการอ่านสคริปต์จากพี่ๆในเว็บเอานะครับก็คือเดี๋ยวผมจะให้เครดิตแล้วกันว่าผมเล่ามาจากเว็บไหนอะไรยังไงไปตามดูกันได้นะครับมันก็จะมีสรุปสำหรับเล่มศูนย์อยู่แล้วนะฮะงั้นก็ขออ่านก่อนเลยแล้วกันนะครับแล้วก็มาสรุปคร่าวๆให้ฟังนะครับ เนื้อหาที่ผมจะทำการเล่าต่อไปนี้นะครับมีเนื้อหา spoil นะครับเพราะฉะนั้นใครที่รอดูฉบับภาพยนตร์โรงก็ควรเลี่ยงนะครับปิดคลิปนี้ได้เลยนะครับผมไม่ว่ากันหรือถ้าใครที่อ่านเล่มศูนย์มาแล้วอยากมาฟังผมเล่าก็เชิญเลยผมก็จะเล่าแบบคร่าวๆสรุปสั้นๆนะครับจากเว็บนะครับตอนนี้ผมเองก็ดูสคริปต์อยู่เหมือนกันเรื่องนะครับมันก็จะเปิดมาที่คล้ายๆกับเรื่องหลักนะครับก็คือยูตะเนี่ยมันจะต้องโดนโทษประหาร นะครับแต่โกโจก็ได้รับเข้าให้มาอยู่ในการดูแลของโรงเรียนไสยเวทต้องขยายก่อนนะครับว่าที่ยูตะเนี่ยจะโดนโทษประหารเพราะว่ามันมีคำสาประดับพิเศษติดตัวอยู่นั่นก็คือริกะนะครับที่ได้มาทำร้ายและฆ่าผู้คนมากมายนะครับริกะคือใครนะครับก็คือคนนี้นี่เองนะครับริกะเนี่ยคือเพื่อนสมัยเด็กของยูตะนะครับในวันเกิดของยูตะริกะเนี่ยก็ได้มอบของขวัญนั่นก็คือแหวนมั่นและทั้งสองสัญญาว่าจะแต่งงานกันในอนาคตแต่ทว่าโชคมันไม่ดีนะครับผ่านไปไม่กี่เวลาเธอได้รับอุบัติเหตุจนหัวบุบต่อหน้าต่อตานะครับมันก็เลยทำให้มีคำสาปของเธอไหลมาจับขายูตะและติดตัวของยูตะมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองนะครับเมื่อมีใครนะครับที่มาทำร้ายอะไรไม่ดีกับยูตะเนี่ยริกะเนี่ยก็จะจัดการหมดเลยนะครับเช่นเหตุการณ์ที่โผล่มาตอนแรกก็คือมีกลุ่มผู้ชายมาแกล้งยูตะแล้วสุดท้ายริกะก็เลยลากเข้าไปในล็อกเกอร์จำนวน4คนนะครับก็คือแบบฆ่าทิ้งเลยนะครับยูตะเป็นอะไรกูไม่สนนะครับริกะฆ่าอย่างเดียวยูตะเองนะครับก็มีความพยายามที่จะฆ่าตัวตายนะครับแต่ก็ได้ริกะมาห้ามไว้ได้ทันเวลานะครับ จึงทำให้เนี่ยมาได้พบกับโกโจ ซาโตรุอะไรอย่างนั้นนะครับซึ่งเป็นผู้ชวนให้ไปโรงเรียนไสยเวทที่โตเกียวตอนแรกก็อาจจะไม่มีการยินยอมเพราะว่ากลัวคำสาปของตนเองจะไปทำร้ายผู้อื่นแต่สุดท้ายนะครับก็ยอมเพราะโกโจให้เหตุผลว่าไปร่ำเรียนเอามาดัดแปลงให้เป็นวิธีช่วยคนอะไรอย่างนี้คือจากที่จะใช้พลังในทางที่ผิดยุยงปลุกปั่นนะครับว่าให้เอาพลังนั้นมาช่วยคนอะไรอย่างนั้นนะครับเมื่อยูตะเข้าเรียนวันแรกนะครับก็คืออะไรก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าเพื่อนร่วมชั้นเนี่ยที่มันมีทั้งมาคิทั้งอินุมาคิแพนด้าอะไรเงี้ยมันก็ดูแบบไม่ค่อยชอบไอ้ยูตะเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันมีคำสาปร้ายแรงติดตัวมาระหว่างที่ร่ำเรียนกันอยู่เนี่ยมันก็จะฝึกกันไปฝึกกันมานะครับฝึกกันไปอีกสักหน่อยก็อยู่ดีๆก็มารักกันอะไรเงี้ยรักกันแบบสนิทกันเริ่มมีความสัมพันธ์มากกันขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ยอมรับกันและระหว่างนั้นนะครับไอเกะโทเนี่ยมันก็ได้เข้ามาเสือกนะครับแล้วก็พูดบ่นพึมพรำอะไรนู่นนี่นั่นว่าผู้ใช้ไสยเวทอะไรอย่างนั้นนะก็ได้มีการท้าทายกันเกิดขึ้นนะครับการนัดวันกันไปท้าชนท้าต่อสู้กันนะก็จะให้ไอ้พวกกลุ่มเด็กๆ3คนเนี่ยแหละไปต่อสู้กับไอ้พวกเกะโทนั่นเองนะครับพอถึงวันประลองนะครับก็ได้มีการต่อสู้กันเกิดขึ้นนะครับเด็กๆก็ที่เป็นกลุ่มของยูตะเนี่ยก็สู้กันไม่ค่อยไหวนะครับจึงทำให้เหลือแค่ยูตะนะครับยูตะเนี่ยมันก็โกรธนะครับที่เกโทได้ทำร้ายแบบกลุ่มเพื่อนๆของเขาเองนะครับนี่นะครับจึงเรียกริกะออกมานะครับแล้วก็ใช้โทรโข่งที่มีตาสัญลักษณ์เขี้ยวงูตระกูลอินุมากินะครับเพื่อสาปเกโทแต่ได้เป็นผลเพียงน้อยเพราะว่าคำสาปมันกระจายตัวเกินไปนั่นเองนะครับสุดท้ายนะครับยูตะก็ค่อนข้างเสียเปรียบนะครับเลยเค้นพลังสุดท้ายของริกะเพื่อออกมาสู้กับเกโทผลการต่อสู้ก็คือชนะขาดเลยก็ว่าได้นะครับทำให้เกโทได้รับบาดเจ็บสาหัสอยู่ในซอยโกโจที่สู้กันอยู่ชินจูกุก็ได้เดินมาหาเกโทแล้วก็มีบทสนทนานิดหน่อยยูตะก็ฟื้นมาพบกับเหล่าเพื่อนๆนะครับและคำสาปของริกะก็ได้เปลี่ยนไปเป็นร่างของผู้หญิงเหมือนเดิมเมื่อหลายปีก่อนนะครับและโกโจก็ได้อธิบายไว้ว่าที่ริกะเป็นแบบนี้เพราะยูตะไปสาปเธอริกะเนี่ยถูกรถชนยูตะพูดในใจว่าริกะห้ามตายมันก็เลยเกิดเป็นคำสาปขึ้นมานั่นเองนะครับคำสาปของริกะเนี่ยก็ได้ถูกยกเลิกไปนะครับปลดปล่อยเป็นอิสระและหายไปก็จะประมาณนี้ครับจบเล่มศูนย์ก็ไม่มีอะไรมากนะครับมันก็จะเป็นการเล่าเรื่องแค่ว่าไอยูตะเนี่ยมันมีคำสาปของเพื่อนเด็กสมัยก่อนที่ชอบกันอะไรอย่างนี้นะครับติดตัวมาก็เลยอยากจะเค้นพลังให้เห็นถึงพลังความสัมพันธ์มิตรภาพว่ามันจะเลือกริกะหรือเลือกกลุ่มเพื่อนๆที่เผชิญอันตรายนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ มหาเวทย์ผนึกมารเล่ม0ก็เอาเป็นว่านะครับให้รอติดตามฉบับ Anime ภาพยนตร์โรงนะครับหรือ movie นะครับที่ทำโดย MAPPA อีกเช่นเคยนะฮะก็เรียกได้ว่า MAPPA เนี่ยปีนี้หนักจริงๆนะครับคือรับงานหลายเรื่องมากไม่ว่าจะเป็น Chain Saw Man ไททันโอ้โหแบบสุดยอดจริงๆนะครับยอมใจนะครับก็เอาเป็นว่าเขาก็จะทำการยัดเนื้อหาจากเล่มที่0เนี่ยแหละไปใส่ลงใน movie นะครับก็อาจจะมีการเพิ่มเติมแต่งฉากนิดนึงให้มันแบบเนื้อเรื่องไม่สั้นเกินไปคือให้มันยาวพอคุ้มน้ำคุ้มเนื้อในการที่เราจะเสียเงินเข้าไปดูฉบับ movie นั่นเองนะครับทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะฉายเดือนธันวานะครับแต่ของไทยเนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะฉายเดือนไหนนะครับดีไม่ดีก็อาจจะเป็นปีหน้านะครับช่วงประมาณปีใหม่เดือนมกรากุมภามีนาอะไรอย่างนี้นะครับก็รอชมผลงานสวยๆจาก MAPPA ที่จริงมันไม่ได้ถือว่าเป็นภาคแยกหรือภาค spin-off นะครับมันก็เป็นแบบแค่เนื้อเรื่องเล่าก่อนที่จะไปเกิดภาคของยูจิแค่นั้นเองมันก็เลยทำให้ตัวละครเนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับมันนะครับเพราะว่ามันก็โผล่มาแค่เล่มเดียวแล้วไม่รู้เหมือนกันว่าภาคหลักมันจะโผล่มาตอนไหนนะครับ ในเอาเป็นว่าก็รอติดตามต่อไปนะครับสำหรับเล่มหลักที่กำลังจะมาเร็วๆนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับวันๆของเด็กช่างก็ขอลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าที่จะเป็นคลิปอะไรก็เอาเป็นว่ารอติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ